อ้าวงัวตรงหอตะเขานะครับงัวตรงหอตะเขาแล้วนะ งัวตรงหอตะเขาได้เสียทุกกรณีครับงัวตรงหอตะเขาได้เสียทุกกรณี ไอ้แดงเคลียร์ไปแดงคมแดงท่อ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 ดำยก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 ดำท่อดำท่อดำท่อโอ้ สมาชิกเออ โอ้สมาชิกเออ ตั้งขันตั้งขันตั้งขัน โอ้ที่เดียวเลยนะที่เดียวเลยนะ ที่เดียวนะเรื่องส่งล้ำแล้วครับเรื่องส่งล้ำแล้ว ที่เดียวเลยนะที่เดียวเลยนะ ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำ กำลังบ้าเลยนะครับเข้าไปหานะอ๋อมันน่าจะมีปัญหานะครับมันน่าจะมีปัญหานะ ที่เดียวเลยนะที่เดียวเลย จบเร็วครับจบเร็วนะ นาทีป่ายครับนาทีป่าย ที่เดียวเลยนะ มาตันได้แต่งตัวเลยสมาชิกเออ <laughs> มาตันได้แต่งตัวเลย ยินดีกับผู้ชนะนะครับน่าจะมีปัญหานะครับ ที่เดียวเลยสมาชิก จบรอบเจ้านะครับรอบเจ้านะห้าคู่จบไปแล้วนะครับ
โอ้สั่นปืบตกเลย
อ่าดำชนะเลยนะดำชนะเลยดำชนะเลย โคลังสาดตระกูลเพชรนะครับในมังคุดคายโคสอบประชบโชคแม่ทาลำพูนนะครับเป็นฝ่ายชนะนะ สองนาทีครับสองนาที